ครับ
โอ้ฮะ
โอ้ ฮะ โอ้
ไม่ได้ยัง
เรียบร้อย มาแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ครับท่านผู้ชมครับ ยามว่างครับ ลุยครับครับดู ยามว่างครับ
ยอดครับ
แก้เหงาได้นะครับ
เต็มกระชังแล้วครับ
ปลานิลครับท่านผู้ชม สลิดลงไปดิสลิดลง ปลานิลครับท่านผู้ชม ไหนนี่ เอาตรงคัดตรงคัดตรงคัดเลย ครับปลานิลครับ เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเอาละครับครับโอ้ดูไซส์ดูสีครับ
ใช่ไงเนาะมันวันนี้เลยวะ
โอ้โห
ก่อนนะครับ
ขอได้ทอดครับขอได้ครับ ปากกานะครับ กด4ได้3นะครับแล้วก็ปลานิลตัวนึง ไซส์2กว่า สวัสดีครับผม สวัสดีนักตกปลาทุกท่านนะครับ ตกปลากับโอฟิชชิ่งครับผมทริปนี้เราก็จะพานักตกปลาทุกท่านนะครับ มา ตกปลา เขื่อนเขาแหลมนะครับ แพลุงแหลมนะครับ ตอนนี้เกาะมะพร้าวนะครับสมาชิกนะครับ มากันทั้งหมด5คนนะครับ นักโขงนะครับนี่ครับ นาดิ่งครับนาดิ่งครับ
มาดิจ้า
เอ้ยนาดิ่งครับทริปนี้ทริปแรกก็เจอกันละ ตะไทยนะครับ
ครับ
ป๋าภาพนะครับป๋าภาพโน่นโน่นโน่นป๋าภาพ นี่ครับ
สวัสดีครับ
จะมาไหมครับทริปนี้ครับ ติดตามชมครับผม ตกปลาโอฟิชชิ่งไปครับ ประกอบคันเบ็ดทริปนี้เราจะเอามันหมูนะครับ กับเม็ดโฟมนะครับ สลับกันตีนะครับท่านผู้ชมนี่ครับมันหมู แล้วก็เม็ดโฟมด้วย เม็ดโฟม เดี๋ยวเราสลับกันครับ ลองดูครับว่ามันจะกินมันหมูหรือกินเม็ดโฟม เราต้องตีไล่หาไล่ดูก่อนว่า ถ้ามันตัวไหนกินดีเราก็ใช้ตัวนั้น ลองก่อนเดี๋ยวลองสองวิธีนี้ ทั้งมันหมูทั้งเม็ดโฟมครับสลับกันไป พร้อมครับ ปั้นเหยื่อตีเลย เป็นโค้งหลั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 ง สวยงาม ขณะนี้ก็ตีเบ็ดครบแล้วท่านผู้ชม <laughs> 20 กว่าแล้วมั้งนี่ เรียบร้อยครับ ตีเสร็จแล้ว บาวางคันมันต่ำดีครับ มันไม่กระแทกลมดี ครับ ตีครบแล้ว รอลุ้นครับ ปลาตัวแรกครับ เป็นปลาอะไรนะครับ รอลุ้นไปด้วยกันครับผม ตกปลากับโอฟิชชิ่ง รอลุ้นด้วยกันครับ วันแรกนะครับ รอลุ้นตัวแรกด้วย จะเป็นปลาอะไรครับจะขึ้นมานะครับ
ปลาตัวแรก
ขอน้อยเด้อดึงแห้งนะ
ดูโดนตัวอะไรครับ
เอาไป ตามก็สูง ตามมาตามมาเอาดุลเลย
ครับน้าดิ่งนะครับ ดิ่งระวังสายนะดิ่ง ปลาอะไรเอ่ย
ไปโขกไปตะเพิด
คันเล็กด้วยนะครับ
ไปตะเพิดเอาพี่ชายพี่โขกไปละ
ไป หลบหน่อย
เอามาครับมือ เย็น เย็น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 
คนตักเหนื่อยคนตักเหนื่อยกว่าคนเล่นอ่ะ
มาฟวบเลยเด้อ
พวกมันเนี่ย เก่ง
ตักตัก
พวกมันยกใส่เลย
โอ้ยนี่
มันสั้นเนาะ
โอ้กินขี้คู่ฮะ
โอ้ ฮะ
กินขี้คู่
โอ้
ได้ระวังเชือกระวังสาย
มาแล้วครับปลากาตัวแรกนะครับ
มาแล้วครับ เดี๋ยว
โอ้มาฝั่งนี้จริงๆเลยจริง นะ
โอ้โห ขอกำลังขอเบอร์ยัง
ขอเบอร์อะไรครับ 0.5 นะครับ ระวังมือเด้อระวังมือเด้อ
ในขออยู่ไหน
ขอเบ็ดนะ
ขออยู่ไหน
รุดแล้วรุดแล้ว
โอ้โห
รุดแล้ว รุดแล้วพอนะ
นี่ โอ้
ไม่เอาปลาไปเลยปล่อยคอไปเลย
โห
ขณะนี้ก็ เที่ยงแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ เพิ่งกดไปตัวเดียวครับ <laughs> ปากกาครับตัวแรกนะครับ กินข้าวครับส้มตำครับ เที่ยงนี้ ง่ายๆกันครับ ส้มตำไข่เจียวนะครับ <laughs> เอาง่ายๆครับนะครับบนแพนะครับกลางน้ำนะครับแพครับใหญ่มากนะครับ ลุงแหลมนะครับแพลุงแหลมนะครับ แพนะครับแล้วก็มีชานออกไปตีเบ็ดอยู่ข้างนอกนะครับนี่ ไปกินข้าวครับเที่ยงแล้วครับ เพิ่งได้ตัวแรกอยู่รอลุ้นตอนบ่ายนะครับกินข้าวเสร็จอาจจะมีตัวอีก <laughs> รอลุ้นครับ3 วันครับ
ว่าเลย
ไป
ปล่อยเบรกครับปิดนะปิดนะ
ปล่อยมันปล่อยมันมันต้องหมุนมันต้องหมุน
ให้ออก
เดี๋ยวมันจะสู้แล้วมันจะออกตอนเนี้ยมันต้องหมุนเข้าไปเดี๋ยว เบ็ดง่าย
มันมาเตยมันดีเหรอ
เดี๋ยวมันจะสู้ถ้าเกิดเป็นแบบพี่อะ เดี๋ยวมันจะมาสู้หน้าเขาเนี่ยแหละ
ใจเขา มัน
หมอตะกลับ
โอ้ อัดเล่น โอ้
จะพูดจะรู้แล้วเนี่ย หมอตะกลับครับโอ้ดูไซส์โอ้จะฉีกแล้ว
ใช่ไงเนาะมันวันนี้ด้วย
โอ้โห
มาเนี่ย
หมอนะครับ
โอ้ แต่ไม่หรอกผมว่ามันเปลี่ยนโมเดลมันเลยไปเอา
ขณะนี้ก็บ่าย 3แล้วครับท่านผู้ชม
เครื่องมาด้ามา
ปากกากดตัวเดียวครับวันนี้นะครับ แล้วก็ได้หมอตะกลับมาครับ 2-3 ตัวนะครับ
สีแล้วก็
เงียบ เงียบมากเลยวันนี้ไม่เอาเลยปากกานะครับ ขึ้นน้ำดีครับแต่ไม่ยอมลงไปกินครับแต่มันลึกจัด
เดี๋ยวยัง ตกทุนแล้วครับ
รอลุ้นอีก2 ชั่วโมงครับจะเป็นยังไงครับ
ยาบ่
อีก 2 ชั่วโมงจะมีตัวไหม <laughs> จะเข้ามากินไหมวันนี้ครับ เพิ่งได้ตัวเดียวเลยครับท่านผู้ชม ตั้งแต่เช้า ได้ปากกาตัวเดียวกดตัวเดียว รอลุ้นครับ อีก2 ชั่วโมง <laughs> เย็นแล้วครับท่านผู้ชม ปลาไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับวันนี้เดี๋ยวเรา ต้มไก่ทำข้าวดีกว่านี่ครับ นะไทยครับเบิร์นรอแล้วครับ <laughs> เมนูเย็นนี้ครับ ยำไก่
ใส่บ้าน
ยำไก่บ้านครับต้มยำไก่บ้าน นี่ครับเบิร์นละเบิร์นละ <laughs> ต้มยำไก่บ้านเมนูเย็นนี้จัดไป ครับนะ ขณะนี้ก็5 โมงครับท่านผู้ชม <laughs> 5 โมงกว่าแล้ว ไม่เอาเลยครับปลานะครับวันนี้ขึ้นแต่ไม่เอา ขึ้นน้ำดีนะครับรอบทุ่นเลยรอบแพเลย แต่ไม่เข้ามากินเหยื่อ ไม่ลงไปกินนะ วันนี้ไม่กินพรุ่งนี้อาจจะกินนะครับ <laughs> ลุ้นครับลุ้นนะครับพรุ่งนี้ต่อวันนี้ทำข้าวก่อน วันนี้ ไก่ครับไก่ เมนูไก่ ต้มยำไก่ เมนูเย็นนี้ครับ <laughs> น้าโขงนะครับนี่พร้อมแล้วซ้อมคอเรียบร้อย
นี่ พร้อมแล้วซ้อมคอก่อน
<laughs> เมนูเย็นนี้ครับต้มยำไก่นะครับเดี๋ยวฉีกเนื้อก่อน
คอมาแข็งเลย
เดี๋ยวเราจะฉีกเนื้อมันก่อน เราเอาไปผัดน้ำพริกนะครับ ผัดน้ำพริกแล้วก็เอาน้ำที่ต้มใส่นะครับ โอเคครับ ฉีกเป็นชิ้นเล็ก
มันกินกัน
ยิง เอาวะเนี่ย
ไปเอากัน
นะครับ สีเสร็จ เดี๋ยวรอผัดน้ำพริก โอเคครับ
โอ้โหอย่างก็ผมยาว
นะครับ
แทง
ท่านผู้ชมมากินข้าวครับผมกับข้าวเย็นเรานี่
ว่าโดนเอ็มบอกโอ้โห
เย็นนี้นะครับ
ต่ำเป็นคืบ
นี่เรียบร้อยนะครับ
แต่พอผมแทงเนี่ย
ยำไก่นะครับสูตรเหนือสูตรเหนือนี่ครับฉีกไก่แล้วนี่
ผมแทงว่ามันนัก
น้ำพริก
แต่ว่ามันไม่เข้า
ยำไก่
ใหญ่จัด
มันก็โอ้โหนี่มันหนังเหนียวไงคือกินไม่ได้นะหนังอะ
แล้วก็ ปลา หมอตะกับเผานะครับดูครับดูไซส์ครับ ตัวนี้ครึ่งโลนะครับตัวนี้ มีครึ่งโลแน่นอนตัวนี้ดูครับ มีข้าวครับผม เดี๋ยวตอนเย็นนี้เราตกปลากดต่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้คนลุยปลากาต่อ สวัสดีเช้าวันที่2นะครับท่านผู้ชม นะครับ บรรยากาศตอนเช้านะครับเมฆมาครับนุ่น เป็นก้อนเลย ยังไม่เจอแดดนะครับเช้านี้ครับ รอลุ้นนะครับ นี่แหละพลังเดียวเดียว นี่ครับ
มันเนาะ
<laughs> ได้มาเยอะหมอตะกับ
<laughs>
<laughs> ดูไซส์ครับทุกคน นี่ครับ
จัมโบ้
นี่สวยงามครับ ดู <laughs> ผ่าหลังเด็ดเดียวทอด นะครับท่านผู้ชมครับ ยามว่างครับ ดูนี่ครับนี่ดูครับดู ยามว่างครับ
สุดยอดครับ
แก้เหงาได้นะครับ
เต็มกระชังแล้วครับ
<laughs> หมอตะกับครับนี่ครับ นี่น้าดิงก็เตรียมตัวทำ
ครัวปลาครัวปลา
นี่ครับ เตรียมตัวทำนะครับนี่ ตกข้างแพนะครับ
ครัวปลา
เดี๋ยวเราจะตัดหัวนะครับ แล้วก็ บั้ง แล้วก็แดดเดียวไว้ครับหมักซีอิ๊วขาวหมักรสดีไว้แล้วก็ จะมาทอดกันตอนบ่ายเรามาทอดตำส้มตำ ทอดส้มตำกันนี่ครับ
ของดีเมือง
แก้เหงาได้นะครับตรงนี้ <laughs> ช่วงปลารอปลาใหญ่เข้านะครับนี่เรามาแก้เหงากันนี่ครับ ตกปลาเล็กหมอตะกับนะครับ ดูไซส์นะครับนี่ครับดู นี่ครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชมหมักเรียบร้อยแล้วครับ ดูครับ ปลาหมอตะกับตัดหัวครับแดดเดียวนะครับเดี๋ยวเราทอดตอนบ่ายนะครับ นี่ครับ กับส้มตำก็ได้ครับ ตำแตงก็ได้ครับโอ้สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ ดูเนื้อมันครับตัวสวยเลย เนื้ออร่อยมากนะครับท่านผู้ชมปลานี้ เนื้อดีเลย อร่อยกว่าปลาสลิดอย่างเงี้ยผมว่านะตัวนี้นะเนื้อมันเยอะกว่า นี่ครับเดี๋ยว ตอนบ่ายรู้เรื่องตอนบ่ายรู้เรื่องครับท่านผู้ชม มาแล้วครับเช้านี้
ย้ายเข้าใต้แพกันแล้วกัน เข้าใต้แพมีโอกาส
เช้านี้ครับผม มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับดูครับดูครับดูครับ มาครับเช้านี้ครับท่านผู้ชม ปลาอะไรครับแกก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  ค่อยเล่นไปค่อยเล่นไปมันโล่งมันโล่ง ไล่ดูไล่ดูให้ไปดู นี่เข้าตรงนี้ ค่อยเล่นไปต้องรีบไปต้องรีบไป แค่เล่น ค่อยเล่นไป ปากกาครับปากกาผมใส่กี่นิด ไปครับท่านผู้ชม นี่ครับดู ปากกาครับท่านผู้ชม อ๋อ มีกี่ครับ เดี๋ยวเรา ดึงขึ้นไอ้สวิงเอาขึ้นมา
โอ้ขึ้นมาก่อน
เอาขึ้นมา ขึ้น ต้องขึ้นเดี๋ยวเราขึ้นก่อน เออ ว้าวมีไซส์ครับท่านผู้ชม สวิงสวิงเออ
ยังไม่ยอม
หมุนหมุนหมุนขึ้นนี่หมุนขึ้นนี่เออ
อย่าเพิ่ง อย่างรอ ต้องนิ่งประมาณ5 มิล
ใกล้ๆแล้ว
ยังไม่ได้ตีเลย
ยังไม่ยอม หมุนขึ้นสิ
ประมาณ5
หมุนขึ้นสิ หมุนเราขึ้นดิ
ดึงถอยหลัง
เรียบร้อย
บ้า
มาแล้วครับท่านผู้ชมโอ้
ตา
มีสามมีสี่นะนี่มีสาม
จะเข้าปากไม่ค่อยง้าง
สามกว่าแล้วครับตัวนี้
เฮ้ย
เต็มปากเต็มคำครับท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้วเช้านี้ครับนี่ครับ <laughs> มาแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
สวยงามสวยงาม โอ้มีไซส์มีไซส์ครับ
ไซส์ครับ ตั้งได้ป่ะอ๋อมาแค่เลย
<laughs>
มาขึ้น
ปลาภาพครับปลาภาพปลาทางนู้นแหละมาเติมไปล่างปลาทางนู้นแหละ
บ่
ปลาภาพครับจัดแล้วครับ กินอย่างกับปลาเล็กตึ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 กนะครับดูครับปลาอะไรครับ
เนาะถึงลุงแหลมมาเนาะ
ปลาอะไรครับท่านผู้ชม
ว่ะ มีอากาศละมีอากาศละเหมือนว่า
ปลาอะไรครับ
มีตัว กา
โอ้ปลากาครับปลาเอ้ยปลานิน
อุ้ยปากกาเนี่ยไงเดี๋ยว
ไอ้บีไอ้บี
วันนี้
ปลานินครับท่านผู้ชม
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเขาเล่นไปเขาเล่นเขาเล่นไปเออ ปลานินครับท่านผู้ชมตึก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  หมุนดิเออ
กูมันกล้องมันหลายกัน
เอาตักตักเราตักเราตักเลย
มันก็มาทำกัน
เออเออเอาตักกับปลานินครับ
โอ้ย เอา
ล้างมาล้างมาเออเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวปล่อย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 มาปล่อยลอกมา เออปล่อยลอกมาเลยเออ
เออเฮ้ย
โอ้ นินครับท่านผู้ชม
เล่นปรับแปลกเห็นแล้ว
โอ้ใช้สอง โอ้โห
โอ้ย
ดูนินเขาแหลมครับท่านผู้ชม มาแล้ว
เดี๋ยว
มันหมู
มันกินมันหมูเหรอ
มันหมูเต็มปากครับหมู
ขอเดียวเลยป่ะ
เต็มปากครับปลานินครับ มาครับท่านผู้ชม บ่าย 2 กว่าแล้วครับ กินข้าวเที่ยงครับ เมื่อเช้านี้เรา ตกปลาหมอตะกรับได้นะครับมาเด็ดเดียวแล้วก็ทอดส้มตำนะครับนี่มาพร้อมสำเร็จแล้วนี่ ส้มตำนะครับ แกงเนื้อนะครับ ปลาย่างนะครับ พร้อมครับมา ข้าวบ่ายนี้ครับ ปลาห่างตัวนะครับ <laughs> ปลาห่างตัวรอกินข้าวกัน
เจ้าเขากัน ทำไปยังไง มันก็
วัดจึง
ไม่หรอ
ชัวร์ ฮะ ปลาอะไรครับอยู่ไหมมีปลาอยู่ โอ้มีอยู่หมอตะกับ
แค่ตก
มาแล้วมาแล้ว ดีครับหมอตะกับ
แล้ว
มาข้าวปลาข้าว
ปลาแดดเดียว
เด็ดเดียวครับ สวัสดีเช้าวันที่3ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมีเวลาอีกครึ่งวันนะครับเดี๋ยว เที่ยงแล้วก็จะ ถอนแล้วนะครับ <laughs> ไปเก็บของนะครับเที่ยงนะครับ
สมอ
เดี๋ยวเที่ยงแล้วเก็บแล้ว รอดูครับอีก 3-4 ชั่วโมงครับ จะมีตัวไหมครับ ก่อนกลับครับก่อนกลับครับ
แล้วสองก็เก็บเสมอ
ก่อนกลับครับผมเอามาดิ่ง
หลังเที่ยงครึ่ง
เรียกว่าหมอตะกลับ
เที่ยงครึ่ง
หมอตะกลับเนาะ
ยังไม่ต้องเก็บเที่ยงครึ่ง
ปลาหมอตะกับ
โอ้ มันก็มาแต่ตัวจริง กูไม่ได้กลัวกูบอกมึงมาแต่ตัว
ไปใส่
มึงรักกูขนาดนี้นะ เดี๋ยวกูหาใหม่
โอ้ นู่นคันนี้นี่มานี่เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนคันนี้
ตีไม่ได้ใส่
มาขวาจะไปทอดมือโน
โอ้กองแล้วเนาะ
มือโนของน้ำอ้อ
ตีแล้วไม่ได้ใช้สายไง
เก็บเลย
กันได้หรือวะ เอาใจกัน
วันนี้วันที่6
ตบเลยอ่ะ
ไหน
วันนี้วันที่ 6
ไปไหนโอ้โห
ใช่ไหม
ดูไซส์ดูไซส์
ไม่วันนี้วันที่6
ดูไซส์กันท่านผู้ชมดูปลาหมอ
ใช่ กูถามแล้ว
ตะกับครับฝ่ามือเลยอ่ะดูดิ
กูหลง
ช่วยตัวนี้น่าจะ3 ตัวโลได้นะเนี่ย
โอ้ยมา
จบทริปนะครับผม ตกปลากับโอฟิชชิ่งครับ หมายให้ลุงแหลมนะครับผม พอได้ทอดนะครับพอได้นี่ครับ ปากกานะครับ กด4ได้3นะครับแล้วก็ปลานิลตัวหนึ่งนะครับไซส์2กว่าเนอะ หมอตะกับ นี่ปรากฏด้วยครับกลางคืนนะครับไส้เดือนนะครับ เจอกันใหม่ครับทริปหน้าไปทางไหนต่อครับตกปลากับโอฟิชชิ่ง สวัสดีครับผม